คุณเชฟทำเมนูอะไรบ้างคะ
คุณชิคริสครับคุณชิคริสทุกคน มันตอนนี้แก๊สหมดแล้ว แก๊สหมดฝนก็ตกใส่ข้าวก็ยังไม่ได้กินนี่บ่ายสามแล้ว
วันนี้ฝนตกนะเพื่อนๆ หลังจากที่ฝนไม่ได้ตกมาเป็นเวลาสี่เดือน เดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะ แต่ว่าจะบอกให้ฟังว่า พอดีสั่งกระถางต้นไม้มา เขากำลังจะเอามาส่งวันเนี้ย ประจวบเหมาะกับวันเนี้ยฝนตกหนักพอดีแล้ว ที่บ้านนะยังไม่ได้สร้างหลังคาข้างนอกเลย แล้วคิดดูว่าจะต้องออกเดินออกไปรับยังไง เดี๋ยวจะให้แม็กถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะว่าจะเปียกขนาดไหนออกไปรับกระถางต้นไม้เขามาส่ง
วันนี้ฝนตกนะทุกคนก็เลยไม่ได้ไปทำกิจกรรมข้างนอกเลย วันนี้ก็เลยจะพามาทำกิมจินะ เดี๋ยวเราจะทำแป้งนะครับทุกคนก่อนที่เพื่อที่จะเอาแป้งนั้นมาเป็นน้ำของกิมจิเพื่อไว้ทำกับเพื่อเพื่อเอามาทากับตัวกิมจินะเพื่อนๆแล้วเราก็นำไปตั้งไฟแล้วพอให้แบบว่าข้นๆลักษณะคล้ายๆนำมาทำเต้าส่วนนะเพื่อนๆลักษณะประมาณนั้นแต่ว่าจะให้จะให้ไม่ไม่ไม่หนืดขนาดเท่าเต้าส่วนนะก็เป็นอันว่าตอนนี้จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์นะครับที่ใช้ทำมีอะไรบ้างนะครับกระเทียมนะครับหัวใหญ่ขิงแก่นะครับหรือว่าจะเป็นส่วนสำคัญของกิมจิจะทำให้สีแดงเข้มนะครับเลือกใช้เป็นพริกเกาหลีนะครับอันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะครับมีขายทุกสาขาแล้วก็น้ำตาลความหวานความชอบความนัวแล้วแต่เราจะปรุงเนาะแล้วก็ปลาร้าก็มีน้ำปลานะครับขาดไม่ได้ที่เราไปทำมาก็จะเป็นน้ำก็จะก็จะเป็นแป้งที่นำไปต้มสุกนะครับก็ก็ให้ความข้นประมาณนี้นะนำทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับนำไปปั่นเพื่อเป็นเพื่อปั่นให้เข้ากันนะครับเพื่อที่จะนำมาคลุกกับแป้งอีกทีหนึ่งเนาะเทียมพวกหัวหอมของเรานะครับนำไปปั่นเรานำไปปั่นปั่นเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็นำมาเทใส่น้ำที่เราเตรียมไว้เนาะ ใส่น้ำปลาส่วนใหญ่อะแม็กก็จะชอบแบบว่าหวานเค็มนะครับ ก็จะใส่ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เอ้ยหนึ่งกระบวยนี้เลยนะฮะ เพื่อความเพื่อความนัวของรสชาติกิมจิ ใช้ ปลาร้า ไม่ประมาณนี้นะฮะ กะกะเอา น้ำตาล ของแม่ชอบหวานมากก็จะชอบประมาณหนึ่งทัพพีเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คน แล้วพระเอกสำคัญของเราก็คือพริกกิมจิ พริกกิมจิแม็กจะใส่หนึ่งช้อนเหมือนกัน หนึ่งทัพพี พูดผิดว่าหนึ่ง หนึ่งทัพพี ประมาณนี้นะครับ โรยลงไปทั่วเลย แล้วก็ เราก็นำมาทาได้เลย จริงๆอ่ะ มันน่าจะเหลือเยอะพอสมควรน้ำนี้เราสามารถเก็บไว้ได้ เรานำมาทำกิมจิตัวอื่นได้ เช่น ผักขมในสวนเราอ่ะ ถ้าเกิดเรามีหรือว่าผักอื่นๆนะครับ ที่เรา ไม่ได้กินแล้วพวก ผัก ผัก ผักกวางตุ้งผักอะไรอะครับ ก็สามารถ ทำได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดน้ำเราเหลือเยอะเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เหมือนกัน เขาก็อาจจะเริ่มเปรี้ยวๆไปก็ใส่ได้ หนึ่งถึงสอง วันเนาะ แนะนำว่าต้องนำหาผักส่วนที่เหลือมาทา ของแม้ก็จะใช้วิธีแบบว่าไม่ได้ทาทั้งหมดนะคะ เนี่ยก็จะแยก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 ออกเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวน้ำกิมจิเขาก็จะเข้าไป แล้วก็ นำกิมจิใส่ แต่ว่าต้องช้อน ช้อนสองถุงนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเขารั่วออกมา เราจะเก็บไว้สองถุง แบ่งกินไว้ได้สองถุงนะครับ เวลาเราเอามาใส่มาม่าหรือว่าทำซุปกิมจิอะไรแบบเนี้ย ก็จะอร่อยมาก ปิงอ่ะเขาชอบกินมาก ก็เลยต้องทำไว้เยอะๆ ก็ประมาณนี้ เราก็เอาน้ำกิมจิที่เหลือเทใส่ได้เลย อืม เรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับ ถ้าอยากกินเปรี้ยวเร็วๆ ก็นำมาตั้งไว้นอกเนี่ยอุณหภูมิบ้านปกติเลย วันสองวันเปรี้ยวเลย เพราะว่าอากาศบ้านเราค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปิงนะครับว่าเขา เอ่อเอาพริกส่วนผสมพริกแล้วก็ไอเนี่ยไปลดฆ่าแมลงมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับ
หนอนก็ยังกินเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะใช้อันเนี้ย ในช่วงที่ระบาดก็จะก็จะทำทุกวันเลยเจ็ดวันติด
สูตรเคล็ดลับ
ใช้เป็นน้ำยาล้างจานผสมกับพริกป่นนะหรือว่าจะใครจะใช้เป็นพริก พริกสดเอามาตำก็ได้แต่ว่าเวลาทำก็ต้องใส่ถุงมือเพราะว่าพริกมันจะแสบมือนะ
อืม ขนาดพริกยังแสบมือเรายังเลยนอนจะขนาดไหน
แต่ ว่าวันนี้ฝนตกอ่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเดี๋ยวรอฝนหยุดไม่รู้ฝนจะหยุดไหมถ้าฝนหยุด จะถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆว่าทำยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ฝนไม่ตกฝนไม่หยุดตกก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยถ่ายเนอะเพราะว่าเราจะทำทั้งหมดเจ็ดวัน ในช่วงที่ระบาดหนักนะทุกคน
จะได้อัปเดตให้ดูเนาะ
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูคอยดูได้เลยก็ เราไม่กล้าใช้สารเคมีเพราะว่าที่บ้านเราอะ แม็กอะมันชอบไปเด็ดผักเด็ดอะไรกินตามในสวนแบบ เจออะไรอุ๊ยอันนั้นต้นอะไรอะกินได้ไหมแล้วก็ไปเด็ดมากินแล้ววันดีคืนดีมันเผลอลืมตัวว่าใช้ยาฆ่าแมลงไปแล้วมันไปเด็ดขึ้นมา
ก็เลยไม่ช้า
ก็เลยไม่ใช้แล้วอีกอย่างก็เลี้ยงกระต่ายด้วยถ้า
เราต้องตัดหญ้า
ถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงอ่ะเราก็ไปเด็ดผักมาให้กระต่ายกินไม่ได้เราก็ต้องไปซื้ออาหารสำเร็จรูปมาใช่ไหม
อืม
ก็จะยิ่งเปลืองยิ่งกว่าเดิมเราก็เลยตัดสินใจใช้เป็นวิธีปลอดสารพิษดีกว่าก็เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ก็คิดเอาไว้ว่าถ้า ใช้วิธีเนี้ยไม่ได้ผลใช่ไหมเพื่อนๆก็จะไปซื้อน้ำส้มควันไม้มาฉีดแต่คิดว่าน่าจะได้ผลนะเพราะเราจะลองด้วยตัวเองก่อนนะใครจะพูดยังไงก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาใช้จริงหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองใช้จริง ทั้งหมดเจ็ดวันเดี๋ยวจะดูความเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะเพื่อนๆยังไม่ได้กินข้าวเลยเพราะอะไรรู้ไหมฝนตก
เนี่ย
เดี๋ยวฝนตกหนักมากออกไปทำกับข้าวไม่ได้เพราะว่า ตรงห้องครัวข้างนอกอะเอาดอยังไม่มีหลังคา
โอเค จะเอามา
คงต้องหากินส้มกินอะไรเนี่ยไปก่อนลองท้องไปก่อนเนาะ
ประทังชีวิต
ประทังชีวิตไปก่อนกินกล้วยกินอะไรดีนะที่เมื่อวานซื้อกล้วยมายังเหลืออยู่
โอเค
ทุกคนตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะเรารอดแล้วเราได้ออกมาทำของกินแล้วเรารอดแล้ว เรารอดแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เลย ออกมาทำกับข้าวกินเดี๋ยวถามถามเชฟนะว่าวันนี้เชฟทำเมนูอะไรบ้าง
เชฟคุณเชฟทำเมนูอะไรบ้างคะ
คุณจะกรึ๊ดคุณจะกรึ๊ด พูดวันนี้สิ
ผักติดฟันนะคะเชฟค่ะ
รอ <laughs> ไปชิมผักในโรงเรือนมาที่ถ่ายให้ดูอ่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะนำผักคะน้าที่เรามีอยู่เนาะที่เออก็เมื่อกี้ไปเก็บผักคะน้ามาก็นำมาทำกับข้าวเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำคะน้าช่วงนี้ก็คืออีกสักพักหนึ่งเราจะไม่ได้กินแล้วเพราะว่า หนอนบุกมากหนอนแบบ คุณผู้ชมแบบหนอนมันเยอะจริงถ้าเกิดเราทิ้งไว้อีกประมาณสักพักใหญ่ๆอ่ะก็คือไม่ได้กินแล้ว มันเบามากเลยอ่ะ มันจะดับแหละไม่ดับเลย ตอนนี้แก๊สหมดแล้ว แก๊สหมดฝนก็ตกใส่ข้าวก็ยังไม่ได้กินนี่บ่ายสามแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเราเอาถังแก๊สไปเปลี่ยนกันนะ อาจจะซื้อของกินมาด้วยก็ได้ เพราะว่า
เขาอยากกิน เขาอยากกินไก่ย่าง ร้านนั้นไม่รู้ปิดไปแล้วหรือยัง
ฝนตกน่าจะปิดไปแล้วมันอยู่ไกลมันอยู่ฝั่งด้านนู้นอยู่คนละทางจากฝั่งด้านนี้ไงปิงเราเราจะเข้าไปตัวอำเภอจอมบึง
ถึงร้านแก๊สแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม็กจะออกไปเปลี่ยนแก๊สนะ
หนักแล้วเมื่อกี้เบา ร้อยสามสิบบาทจ้าหนึ่งถังแต่ก่อนมันร้อยสิบบาทมันขึ้นมายี่สิบบาทแล้วแก๊สแพงมาก
ทุกคนเราตื่นเต้นมาก เราเจอต้นยางอินเดียต้นต้นยักษ์อยู่ตรงนี้
เอ๊ะ
ต้นยางอินเดียต้นไม้ฟอกอากาศใช่ไหมใช่ไหมเธอว่าใช่ไหม ที่เขาเอาไปที่เขาเอาไปไว้
เออยางอินเดียหรือว่าไทร
ต้นยางอินเดียหรือว่าต้นไทรแต่ฉันว่าต้นยางอินเดียนะต้นยางอินเดียสีเขียวปะ
หรอ
หรือว่าต้นไทร
ใช่ไหม เพื่อนๆคอมเมนต์มานะว่าใช่ยางอินเดียไหม มันเหมือนต้นไทรอ่ะ เพราะว่ารากมันเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่ารากเขาสวยมากเลยอ่ะ
แต่ว่าสวยนะ
มันเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไร
ต้นอะไรอ่ะเราชอบต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนๆอยากมีแบบเนี้ยหนึ่งต้นที่บ้านน่าจะทำให้บ้านเราร่ม
อืม
ว่าไหม ไปเดี๋ยวไปเดินตลาดกันนะ
ไปไปเดินตลาด
ส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำ Drop a little fish sauce Drop a little sugar little ปลาร้า little ปลาร้า Put in ส้มตำ
เปิดแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหมรถเขาประดิษฐ์รถอ่ะ คือแบบเก๋มากเลยเขาเอารถของเขา
ฮอนด้าแจ๊ส
เออ Honda Jazz คือเขาเสียสละเบาะหลังเลยนะทุกคนเนี่ยเขาเพื่อมาเปิดร้านเป็นร้านน้ำปั่นแบบเนี้ยเป็นร้านแบบชานมแบบนี้เนาะเออเก๋ดีอะรู้สึกว่าเขาปรับตัวชีวิตเลยเลย
ปิงจะมาชิมนี่นะเพื่อนๆร้านปิ้งไก่ที่อยู่ตรง อยู่ตรงที่ว่าการอำเภอจอมบึงนะว่ามันจะอร่อยไหม
เขาได้ยินอยู่หรอกปิง อืม หอมไก่ ฮะหอมควันลมควัน
ใช้ได้นะ
อืมอร่อย อืม
อันนี้บอกคนขายว่าเมนูอะไร
เมนูแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่มีความเปรี้ยว มีความหวาน หอมนมเข้มข้นมาก เฮ้ยยี่สิบห้าบาทเองอ่ะ ปกติเคยซื้อที่ Starbucks หรือว่าซื้อพวกเซเว่นเซนหรือว่าไอเนี่ยก็ประมาณแปดสิบบาทเลยอ่ะ
รสชาติเหมือน รสชาติเหมือนโยเกิร์ตรสบลูเบอร์รี่นะเพื่อนๆ สำหรับใครที่ ต้องการจะมาเดินตลาดตรงนี้นะคะปิงก็แนะนำเลยเพราะว่ามีของกินครบเลยไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานของกินเล่นอาหารหลักเนาะ ก็ให้ search ใน Google Map ว่าที่ว่าการอำเภอจอมบึงหรือว่าโรงเรียนอนุบาลจอมบึงก็ได้เสร็จแล้วก็มาจอดรถตรงภายในที่ว่าการอำเภอจอมบึงเขาจะมีที่จอดรถอยู่แล้วก็ไปเดินตลาดตลาดมันจะมีประมาณสี่โมงเย็นจนถึงประมาณสองทุ่มนะเพื่อนๆมีทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
มีทุกวันนะเพื่อนๆ อืม อันเนี้ย ตัดขาได้เลย
เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะทุกคน
กลับบ้าน กลับบ้านก่อนดีกว่า
ถึงบ้านแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวลงไปเปิดประตูก่อนนะ คิดว่าเราจะไม่ทำกับข้าวต่อแล้วเราจะทำเราจะเราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาคนละถุงเดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยว
เราไปกิน
แล้วก็ของสดจะเก็บไว้อาจจะทำไว้เก็บไว้ทำคืนนี้นะเพื่อนๆ
อืม ฮัลโหล กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง จะไปไหน
ทุกคนตอนนี้แพลงก์ตอนมันเริ่มโตขึ้นทุกทีแล้วนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรงให้เขากันนะเดี๋ยวเราจะไปเอากรง กรงอันเก่าของพิกกี้นะ
สีฟ้า มันพอเหรอปิง
ถ้ามีถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่ปิงก็จะเสียสละถ้วยใหญ่ให้แม็กนะเพราะว่า เวลาแม็กโมโหนะเขาชอบวีน
มันมีอยู่เนี่ยแต่เขาขี้เกียจเพื่อนๆนี่ อ้าว ใส่น้ำซุปก่อนแล้วกัน
เพิ่ม
อืมกลมกล่อมเลยอ่ะ ไม่ต้องปรุง ใช่ไหม โอเคเลยนะ
มีรสชาติของเต้าหู้ยี้นะเพื่อนๆ
เออเอาลวง อืม แต่หมายว่าใส่อันนี้เพิ่มดีไหม น้ำส้มสายชู ชอบเปรี้ยวๆอีกนิดนึง เพิ่มความเผ็ดนิดนึง แต่ว่าความหวานนะพอดีแล้ว มากินด้วยกันเพื่อนๆ จากที่เราแบบว่าเตาแก๊สหมดเนาะก็เลยออกไปซื้อแล้วเลยก็เลยไปที่ตลาด เลยซื้อของมากินจบ
กินข้าวเช้าตอนหกโมงเย็นนะเพื่อนๆ
อืม อืมข้าวเช้าเราหกโมงเย็นแล้ว
หลังจากเริ่มทำ
เออมา
YouTube เวลานาฬิกาชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะเพื่อนๆ
ออกก่อนกินแล้วนะทุกคน อืม วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวันนี้แล้วก็ทางตอนช่วงเช้าๆช่วงบ่ายฝนมันตกนะเราก็เลยไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไรเลยนอกจากเราจะอยู่ในบ้านเพราะว่า หลังคาเรายังยังเรายังไม่ได้ทำหลังคาข้างนอกก็เลยไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเลย แล้วก็พาไปดูผักตอนเย็นนะว่าหนอนมันกินมากขนาดไหนแล้วก็ แก๊สหมดแล้วก็พาไปเปลี่ยนแก๊สแล้วก็ไปเดินตลาดนิดๆหน่อยๆในตัวอำเภอจอมบึงนะ คลิป อี พี ต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
วันนี้แม็กทำกิมจินะเพื่อนๆเดี๋ยว
เออมีตอนเช้าทำกิมจิด้วย
ถ้ากิมจิมันได้ที่แล้วก็น่าจะได้เอามาทำเป็นเมนู
อืม
กินในวันต่อๆไปเดี๋ยว จะมาทำให้ดูนะเพื่อนๆว่ากิมจิสามารถเอามาทำเมนูอะไร ได้บ้าง
รอให้มันเป็นก่อนเนาะรอให้มันเปรี้ยวได้ที่แล้วเราก็จะนำมาทำอาหารกันเนาะ บายสวัสดีจ้า
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง
กดซับ
YouTube ของปิง แล้วก็แม็กด้วยนะคะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะกดกระดิ่งติ๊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 ง